ก็อันนี้ก็จะเป็น Facebook ของผมนะครับ มันถึงเวลาแล้วแหละที่ผมจะทำนะครับ ก็คือผมจะมาเล่นงานคนที่เอาเบอร์มือถือของผมไปใช้ไปสร้าง Facebook ปลอมนะครับ ก็มันมีอยู่คนหนึ่งนะ แต่ไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นผู้หญิงนะครับ น่าจะเป็นผู้หญิง เพราะว่าเขามีรูปโพสต์ด้วยนะครับ อันนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ผมไม่แน่ใจนะครับ ก็ชื่อ เนี่ยครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับว่าทำไมถึงผมถึงพูดว่าเขาสร้างบัญชีปลอมนะครับ ก็คือเหตุผลนี้แหละ คือทำไมผมถึงคิดว่าเป็นบัญชีปลอมนะครับ ก็คือเขาไม่ได้เอาแบบว่ายังไงแบบเหมือนเขาไม่ได้แอบอ้างเป็นเราประมาณนั้น แต่ว่าเขาเอาเบอร์โทรเราอะไปสมัคร Facebook ปลอมขึ้นมา ซึ่งมันผิดนะครับ ผมไม่รู้ว่าเขาเป็นใครด้วย ชื่อ Facebook เขาชื่อกำไข่กำมันนะครับ เนี่ย จะได้เนี่ยตามชื่อเลย กำใครกำมันเนี่ยตามชื่อเลย แต่ขอเปลี่ยนนิดนึง จากกำใครกำมันอะกลายเป็นกรรมของคุณเองประมาณนั้น ที่มันได้มาถึงแล้วครับ คือผมอันนี้ผมขอทุกคนนะครับที่คือติดตามผมนะครับ คืออันนี้ผมขอร้องให้ ถ้าขอร้องนิดหน่อยนะครับ ว่าอยากให้ช่วยผมนิดหน่อยนะครับ ว่าเขาเอาบัญชีเรามาเขาเอาเบอร์เรามาสร้างเป็นบัญชีปลอมขึ้นมานะครับ ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจนะครับ คนที่สร้างบัญชีปลอมอ่ะจะต้องขึ้นสถานะว่าโสดเหมือนกัน ซึ่งผมจะรายงานนะครับ ก็บัญชีปลอมนะครับ ส่ง รอการตรวจสอบ อันนี้ผมส่งไปหลายรอบมากนะ เพื่อให้ทาง Facebook เขาจัดการนะครับ อันนี้ผมส่งไปหลายรอบมากเลย ซึ่งเราจะเลือกอันไหนก็ได้นะครับ ซึ่งเราไม่อยากเห็นชื่อเนี้ย กดบล็อกไปเลยประมาณ กดเรียบร้อยไป จะไม่บล็อกผมจะดูครับว่า มันจะหายไปไหม ครับ ซึ่ง รู้สึกว่าเขา เพื่อนเขาน่าจะเยอะด้วยนะครับ เพื่อนเขาเยอะแหละ ผมคิดว่าเขาน่าจะ ทำมานานแล้วนะครับ เพราะว่าผมก็เห็นชื่อนี้นานเหมือนกันนะ ไม่รู้ว่าเขาสร้างปีไหนนะ แต่ผม รู้ว่าเขาอยู่มานานแล้ว ผมเคยเห็นนานแล้วด้วยนะครับ เหมือนว่าเขาใช้รหัส ผมเคยเห็นว่าเขาใช้รหัสผ่านเป็นเบอร์โทรผมด้วยนะ ซึ่งบังเอิญตอนนั้นผมก็ใช้นะครับ แต่ตอนนี้ผมก็ไม่ได้ใช้แล้ว ผมก็เปลี่ยน รหัสผ่านของผมแล้วนะครับ ก็ ทุกคนมาช่วย รายงานเอาออกไปทีนะครับ คือ มันจะอยู่มานานเกินไปแล้ว ครับ มันจะอยู่มานานเกินไปแล้ว ฝากทุกคนด้วยนะครับ ก็ สำหรับ อันนี้ผมขอ นอกเรื่องมาเลยนะกัน เพราะว่าอันนี้ อันเมื่อกี้นี่คือผมขอ คนที่เป็นเจ้าของ บัญชีเนี้ย บัญชี Facebook อันเนี้ย ID เนี้ย อยากจะขอว่า อย่าทำแบบนี้นะครับ ซึ่งผมที่จริงผมก็ไม่ควรปล่อยนานขนาดนี้นะ แต่ตอนนั้นก็เหมือนว่า ยังไม่เอาก่อน เพราะว่า ไม่ได้คิดถึงเรื่องว่า ก็จะเอา เบอร์มือถือเราไปทำ เอาเบอร์เราไปทำอะไรผิดๆหรือเปล่านะครับ ผมเพิ่งจะคิดนะครับ จะมาคิด ซึ่งเหมือนเขาจะยังไม่ทำอะไรครับ เหมือนว่าเขาจะ สมัครแค่ Facebook เฉยๆนะ ผมขอนะครับ ถ้าใคร ทำสมัคร นะ Facebook นะครับ แบบเอาไว้ใช้แบบใช้แบบ ส่วนตัว ใช้ เพื่อ ธุรกิจนะครับ เน้นย้ำว่า ใช้เบอร์มือถือและอีเมลของตัวเองจริงๆนะครับ ใช้เบอร์มือถือ และอีเมลของตัวเองจริงๆ มันก็ตามนั้นแหละ ก็ ถ้าใครอันนี้ผมขอไอ้นี่หน่อยนะครับ ไปชี้ผมอันนี้คือ Facebook ผมนะครับ ผมเปลี่ยนชื่อไปแล้ว <laughs> ตอนแรกเป็นชื่อของผมเองอะแต่หลังจากนั้นผมก็เปลี่ยนชื่อนะครับ ก็ ใครอยากจะไปต่อให้ผมโปรโมท ก็สามารถติดต่อได้ผ่านทาง Facebook นะ ซึ่งผมมีเพจได้ที่จริงอะ แต่ผมก็ไม่ได้ค่อยดูแลหรืออะไรมันเท่าไหร่นะครับ ว่ามันไม่ค่อยมีอะไร แล้วก็ไอ้ Discord ของผมก็ Discord ของผมก็ยังอยู่นะครับแต่ว่าผมก็ไม่ได้รับ คนมา อยู่ใน Discord ของผมนะ เพราะว่า อะไร เพราะว่าหนึ่งคือ ผมไม่ค่อยคุยกับคนอื่นสองก็คือ ผมยัง ไม่ได้ปรับแต่งอะไรเกี่ยวกับ พวกกลุ่ม Discord ผมนะครับ ผมมีบอทก็จริงแต่ว่าผมก็ไม่ได้ สร้างช่องทางแบบเป็นกฎเป็นอะไรพวกอย่างนี้เพื่อนมานะครับ ก็เลยแบบว่า คนที่เคย อยู่ คนที่เคย อยู่ในกลุ่มของผมอ่ะคือผมเอาออกหมดเลยเว้ย เหลือแต่เพื่อนของผมไว้ ครับ ก็ มันก็เลยเป็น Discord อันนี้ที่มาแทนที่นะครับ ซึ่ง ก็ อันนี้เป็น Discord ที่ผมรู้จักนะครับ ซึ่งเหมือนก็ รู้สึกว่าไม่ค่อยอยาก นี่กลุ่มมันสักเท่าไหร่ละ ว่า เราจะพึ่งพาคนอื่นเขาอย่างเดียวก็ไม่ได้เว้ย ซึ่งผม ก็เป็นพวกที่ไม่ค่อยอ่านเอ้ยไม่ใช่ไม่ค่อยอ่านเนี่ยผมอ่านอยู่แล้วแหละแต่ว่าผมจะไม่ค่อยตอบไปผมเป็นพวกที่อ่านแล้วไม่ค่อยตอบ ผมจะเป็นโรคนี่แหละ คนอื่นแม่งหงุดหงิดอะ อ่านแล้วไม่ตอบนะคนอื่นแม่งโคตรหงุดหงิดอะ <laughs> โอเค ตอบในคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรละมีเพียงเท่านี้แหละ ช่วยฝากไปรายงานทีนะครับก็สำหรับคนที่เอาเบอร์โทรของผมไป สร้างบัญชีปลอมขึ้นมาก็ รายงานทีครับ ฝากได้ละ ฝากครับผม